Hello everybody วันนี้มาทำเค้กทอฟฟี่กันดีกว่า เริ่มต้นด้วยการใส่ไข่ลงไป ตามด้วยน้ำตาลนะจ๊ะ ใส่เกลือนิดหน่อย ใส่ลงไปจ้า อันนี้เป็นนมกับกาแฟนะจ๊ะ ใส่เข้าไปแล้วก็ตีเลยจ้าแม่ ก็คือสปันนั่นเองนะ เค้กสปันว่าตีเข้าไป ใส่น้ำมัน เออไม่ใช่ <laughs> เนยละลาย เนยละลาย ใส่เนยที่เอาไปเข้าเวฟไว้หน่อยหนึ่งให้มันแบบว่าละลายอะเนาะ สปันเค้กก็ต้องมีเนยเนาะ ถ้าน้ำมันก็จะเป็นชิฟฟ่อนน่ะเนาะ ตีเข้าไป โอ้โห เข้มข้นมากแม่ นี่ แต่ทำไมเนื้อมันเหลวก็แอบงงนิดนึงนะเรามาทำหน้ากัน หน้าทอฟฟี่ หน้าทอฟฟี่ ในเค้กเราก็ได้ที่แล้วนะจ๊ะ เอาเค้กออกมาจ้า เห็นรอยจิ้ม รอยจิ้ม เช็คสุก นี่ เป็นไง ราดลงไปแล้วก็เข้าอบอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ เบิร์นหน้ามัน ว้า น่ากินมากแม่ เดี๋ยวรอให้มันเย็นก่อนนะจ๊ะ มันจะต้องแบบรสชาติแบบเข้มข้นมากมายก่ายกองดอนเจดีย์เลยจ้ะ perfect ที่สุด